ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีกัลยาณศีลกัลยาณธรรมกัลยาณปัญญา ย่อมเป็นผู้เสร็จธุระอยู่จบพรหมจรรย์ในพระธรรมวินัยเราเรียกว่าอุดมบุรุษภิกษุเป็นผู้มีกัลยาณศีลคือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้มีศีล สามรวมในปาฏิโมกข์คือศีลที่สำคัญของภิกษุสมบูรณ์ด้วยอาจาระและโคจร คือมารยาทและการไปแต่ในที่ที่สมควร เห็นภัยในโทษเล็กๆน้อยๆสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย เธอชื่อว่ามีกัลยาณศีลดังกล่าวมานี้แล ภิกษุผู้มีกัลยาณศีลดังนี้แล้วจะชื่อว่ามีกัลยาณธรรมอย่างไร ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ประกอบหนึ่งเนืองซึ่งการอบรมธรรม อันเป็นไปในฝ่ายแห่งการตรัสรู้สามสิบเจ็ดประการคือโพธิปักขิยธรรมอยู่ เธอชื่อว่ามีกัลยาณธรรมดังกล่าวมานี้แลภิกษุผู้มีกัลยาณศีลกัลยาณธรรมดังนี้แล้วจะชื่อว่ามีกัลยาณปัญญาอย่างไรภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ คือความหลุดพ้นเพราะสมาธิ ปัญญาวิมุตติ คือความหลุดพ้นอันไม่เป็นอาสวะด้วยปัญญาอันยิ่งของตนในปัจจุบันอยู่เธอชื่อว่ามีกัลยาณปัญญาอย่างนี้แล ภิกษุผู้มีกัลยาณศีล กัลยาณธรรมกัลยาณปัญญาดังนี้แล้วชื่อว่าเสร็จธุระอยู่จบพรหมจรรย์ เราเรียกว่าอุดมบุรุษ